ผู้ถือใบเขียวเดินทางกลับเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ถูกจับกุมตัวที่สนามบิน เรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปฟังรายละเอียดนี้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันแทมมี่ สุมนทา เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ ในคลิปนี้เราจะเล่าให้ฟังถึง 2 เคสที่เกิดขึ้นล่าสุด ผู้ถือใบเขียวที่เดินทางกลับเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ว่ามีปัญหาที่สนามบิน ไปฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ รัฐบาลยุคนี้บังคับใช้กฎหมาย Immigration หรือกฎหมายคนเข้าเมืองอย่างเคร่งครัดนะคะ การบังคับใช้กฎหมายคนเข้าเมืองนั้นไม่เพียงแต่พุ่งเป้าไปที่ผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว รวมถึงผู้ที่มีสถานะใบเขียวแล้วด้วยค่ะ ในวันที่ 29 เมษายน 2025 ที่ผ่านมานะคะ USCIS ได้โพสต์ว่าใบเขียวและวีซ่าคือสิทธิพิเศษ ไม่ใช่สิทธิโดยชอบธรรม privilege not a right หมายความว่ายังไงคะ คือสิทธิพิเศษนั้นโดน strip out ก็คือโดนเอาไปคืนได้ มันไม่ใช่สิทธิที่ให้คุณโดยชอบธรรม คือสิทธิที่มีโดยกฎหมาย เป็นการเตือนผู้ถือใบเขียวและผู้ถือวีซ่าด้วย อันนี้เป็นหน้าประกาศจากทาง Immigration ที่เพจของตัวเองนะคะ ว่าอยากให้ทุกๆคนได้ทราบว่าการอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาทั้งผู้ถือวีซ่าและผู้ถือใบเขียวนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีสิทธิพิเศษไม่ใช่มีสิทธิโดยชอบธรรม การเตือนนี้เป็นการเตือนผู้ถือวีซ่าและผู้ถือใบเขียวเลยว่าให้ทำตัวดีๆนะ การตรวจสอบโซเชียลมีเดียของเรานะคะ จะทำงานอย่างหนักเพื่อระบุตัวตนของผู้ที่อาจเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งชาติ และความปลอดภัยต่อสาธารณะ ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้นะคะ มีผู้ถือใบเขียวที่ถูกจับโดย ICE เคสที่ 1 นั้นเกิดขึ้นในวันที่ 17 มิถุนายน ปี 2025 สำนักข่าว Newsweek นะคะ ได้มีการรายงานว่านายกอนซาโล เดเกวารานะคะ อายุ 53 ปี ถือใบเขียวตั้งแต่ปี 2003 คือ 22 ปีแล้วเนี่ย ถูกเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางควบคุมตัวที่สนามบินนานาชาติโอแฮร์ที่เมืองชิคาโกในรัฐอิลลินอยส์หลังจากที่เดินทางกลับมาจากการไปโปรยอัฐิของคุณแม่ของเขาในประเทศเม็กซิโก ทันทีที่เดินทางถึงสนามบินถูกนำตัวไปเข้าห้องเย็นค่ะนำตัวไปสอบถามเพิ่มเติม สุดท้ายส่งตัวต่อให้ไอซ์เลยโดยที่ไม่มีสิทธิ์ประกันตัว สาเหตุที่ถูกจับเพราะนายคนนี้เคยมีประวัติคดีอาญาค่ะ เคยถูกตั้งข้อหาในความผิดอุกฉกรรจ์เพราะเป็น felony charge นะคะ ปลอมใบสั่งยาโอปิออยด์นะคะ เป็นยาประเภทฝิ่น เพราะเขาได้เคยเข้ารับการผ่าตัดหลายครั้ง และเป็นข้อหาที่ เกิดขึ้นกับเขาเมื่อประมาณ 13 ปีก่อน แม้ว่าเขาจะได้รับการบำบัดและปฏิบัติตามกระบวนการตามกฎหมายทั้งหมดแล้วก็ตาม และในที่สุดคดีถูกยกฟ้อง แต่ตอนนี้นั้นนายกอนซาโลก็ยังถูกควบคุมตัวอยู่ และมีกำหนดต้องขึ้นศาล Immigration ในวันที่ 9 กรกฎาคม ที่เมืองชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ค่ะ เคสที่ 2 ใบเขียวเช่นกัน ไม่รอดเช่นกันค่ะ ผู้ที่ถือใบเขียวในเคสนี้นะคะสำนักงานข่าว MSN รายงานในวันที่ 18 มิถุนายน 2025 ว่านายวิกเตอร์ อาเวลา อายุ 66 ปี ผู้อพยพชาวเม็กซิโกที่อาศัยอยู่ในเมืองซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนีย อย่างถูกกฎหมายนะคะ ตั้งแต่ปี 1967 ถือใบเขียวมานานกว่า 58 ปี ถูกเจ้าหน้าที่ไอซ์จับตัวหลังจากที่เดินทางไปเยี่ยมลูกชายของเขา ซึ่งเป็นทหารในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ลูกเป็นทหารด้วยนะ แต่ตัวเองเป็นใบเขียวไง ปัจจุบันนายวิกเตอร์ทำงานเป็นผู้ช่วยทนายความในสำนักงานกฎหมายทนายความที่ให้บริการด้านกฎหมายสิทธิของคนงานที่ได้รับบาดเจ็บจากการทำงานทำไมวิกเตอร์ถึงโดนเจ้าหน้าที่ไอซ์จับกุมคะ ลูกสาวของวิกเตอร์ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าสาเหตุที่พ่อของเธอถูกจับนั้น อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีเก่าของพ่อที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2009 16 ปีที่แล้ว พ่อเคยถูกจับข้อหาเมาแล้วขับ DUI ค่ะ และมียาเสพติดไว้ในครอบครอง possession of narcotic ค่ะ ซึ่งเป็นความผิดลหุโทษนะ misdemeanor แต่พ่อได้รับโทษจำคุกแล้ว และได้ชำระค่าปรับแล้วอย่างถูกต้องค่ะ เคสของวิกเตอร์นั้นมีกำหนดไต่สวนคดีวันที่ 15 กรกฎาคม 2025 ที่ศูนย์ควบคุมตัวของไอซ์ในเมืองเบเกอร์สฟิลด์ที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ทั้ง 2 เคสนี้นะคะ เป็นเพียงตัวอย่างเคสที่ดิฉันนำมาเล่าให้ฟัง ผู้ที่ถือใบเขียวที่เผชิญการบังคับใช้กฎหมาย Immigration หรือกฎหมายคนเข้าเมืองนั้นตอนนี้มีเยอะมากนะคะ ทั้งที่ไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกา และทั้งที่เดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาและกลับเข้ามาค่ะ ทั้ง 2 เคสนี้สะท้อนให้เห็นอะไรบ้างคะ ทำให้เราเห็นว่าแม้ว่าคุณจะเป็นผู้ถือใบเขียว ที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกามาเป็นระยะเวลานาน แต่ถ้าคุณเป็นผู้ที่มีประวัติอาชญากรรม เคยมีคดี หรือมีข้อหาทางกฎหมายใด ๆ ก็ตามที่เป็นอาญาในอดีตไม่ว่าจะร้ายแรง felony นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นลหุโทษ misdemeanor ไม่ว่าผลของคดีจะจบอย่างไร dismiss ไป หรือว่าได้ทำตามกระบวนการแล้วอย่างถูกต้อง ก็จะมีผลต่อสถานะคนเข้าเมือง คำแนะนำค่ะ ใบเขียวที่มีประวัติอาชญากรรม ควรปรึกษาทนายความที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย Immigration และหากว่าเป็นผู้ถือใบเขียวที่กำลังอยู่ในกระบวนการกฎหมายอาญา ควรที่จะปรึกษาทนายความด้านกฎหมายอาญาที่มีความรู้ทางด้านกฎหมาย Immigration ว่าผลของการรับโทษในกฎหมายในข้อกฎหมายมาตราต่างๆ นั้น มีผลอย่างไรกับสถานะ Immigration ของคุณในอนาคต และจะมีผลต่อการสอบ Citizen ในอนาคตหรือไม่ ชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคลิปใหม่ๆจากสำนักงานของเราค่ะ ถ้าคุณอยากติดตามข่าวสารทางด้านกฎหมายคนเข้าเมือง หรือกฎหมาย Immigration ของประเทศสหรัฐอเมริกาจากสำนักงานของเรานั้น สามารถกดติดตามได้ที่ช่องทางทาง YouTube Facebook TikTok Instagram และ X ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ